ี้เราก็จะมาทำเล็บกันนะคะเล็บห้านิ้วแบบนี้กับเล็บกระดาษสิบนิ้วนะคะเริ่มทำกันเลยอยวจะเสียเวลานั่งเล็บกันเลยแล้วก็จะมาทำเล็บแบบนี้กันก่อนนะคะ โอเคแล้วก okay. okay. ็จะมาติดก <gue muchas upset> anyway. ันเลยนะครับแล้วก็จะมารอบันเลยรอบไม่ได้ได้แล้วนะครับแล้วก็จะมาติดกิน่โว้กันก่อนเลย สงสัยติดใจยองเกินแล้วก็จะมาตกแต่งกันนบกแต่งโดยไม่อใจนี่นะครับสวนมากกับ chạy clog wow chạy mấy cái cái đó thích. Đó gặp được cái cái này các bạn tôi gặp lại các bạn họ phải có sợi thì tương có căn cứ lệch nhưng cái cựu của luật sư tóc ý của kê hương nhì mì kê hương ý So mát mì mát mì cặp lo lo cặp lo cặp lo cặp

าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะกดไลค์ด,ด้วยใจแครบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ